สัตว์นักล่าที่คล่องแคล่วว่องไวและมีความเจ้าเล่ห์ มันจะไม่หยุดเดินทางท่องไปทั่วทุ่งหญ้าสะวันนาอันกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยเพื่อนบ้านที่น่าหวาดหวั่น แม้จะมีรูปร่างไม่ใหญ่โตมากนัก แต่นี่คือนักล่าที่ชำนาญการอย่างแท้จริง และพร้อมที่จะท้าทายการล่าได้มากกว่าแค่เหล่าสัตว์ฟันแทะเท่านั้นสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด ที่มีทั้งความน่ารักและความกล้าหาญอย่างไม่น่าเชื่อ พบกับชีวิตของแมวป่าทะเลทรายหรือแมวป่าสเตปกันค่ะแมวป่าสเตปหรือแมวป่าทะเลทรายไม่ได้แตกต่างจากแมวบ้านมากนัก ด้วยความยาวลำตัวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร และมีน้ำหนักไม่เกิน ห้า กิโลกรัม พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกาอันกว้างใหญ่ และยังพบได้ในทวีปเอเชีย รวมไปถึงบริเวณกึ่งทะเลทรายของประเทศรัสเซีย ซึ่งเช่นเดียวกับแมวป่าทั่วไป พวกมันดำรงชีวิตอย่างเงียบเชียบและโดดเดี่ยวเมนูอาหารของแมวป่าทะเลทรายนั้นหลากหลายอย่างน่าทึ่ง ถึงแม้ว่ามันสามารถมีชีวิตรอดได้ด้วยการกินแมลงเพียงอย่างเดียว แต่แมลงปีกแข็งและตั๊กแตนนั้นเป็นเพียงอาหารเสริมเท่านั้น เป้าหมายหลักในการล่าของพวกมันคือนกและสัตว์ฟันแทะขนาดเล็ก การออกล่าในยามค่ำคืน ช่วยให้แมวป่าทะเลทรายหลีกเลี่ยงการถูกสังเกตจากสัตว์ที่อันตรายกว่าและความมืดมิดยังช่วยให้พวกมันกลายเป็นนักล่าที่มองเห็นได้ยากอีกด้วย เนื่องจากในแสงสว่างนั้น สิ่งมีชีวิตที่ระแวดระวังเป็นพิเศษ สามารถเปิดโปงการพรางตัวของผู้ล่าได้โดยง่าย ในส่วนของแมวป่าทะเลทราย การมองเห็นของพวกมันนั้นเหนือกว่าการมองเห็นของนกถึงสิบเท่าตัว ดังนั้นเพียงแค่ลดระยะห่างลงเล็กน้อย ก็สามารถโจมตีเหยื่อที่ไม่ทันตั้งตัวด้วยการกระโจนอย่างว่องไวเพียงไม่กี่ครั้ง การล่าสัตว์ฟันแทะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังและความอดทนมากกว่า เพราะสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่คล่องแคล่วเหล่านี้มีการได้ยินที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม แมวป่าทะเลทรายนั้นเหมาะสมกับการล่าแบบนี้อย่างยิ่ง มันวางแผนทุกย่างก้าวอย่างรอบคอบ โดยการแนบตัวชิดติดพื้นมากที่สุด ไม่ละสายตาจากเป้าหมายจนไม่มีใครสามารถรับรู้ถึงการปรากฏตัวของมันได้ จังหวะการพุ่งเข้าโจมตีก็ต้องมีการเตรียมการเช่นกัน นักล่าจะทะยานตัวอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งมีโอกาสสูงที่จะนำมาซึ่งรางวัลที่รอคอยมานาน แมวป่าทะเลทรายที่มีประสบการณ์จะรู้ดีว่าไม่ควรโจมตีสัตว์ชนิดใด แต่แมวที่ยังเยาว์วัยนั้นไม่มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์รอบตัวมากนัก และพยายามขยายเมนูอาหารด้วยวิธีลองผิดลองถูก ดูเหมือนว่าเม่นแอฟริกันตัวนี้อาจเป็นเป้าหมายที่ง่ายดาย แต่ขนาดตัวที่เล็กของมันถูกชดเชยด้วยการป้องกันที่แข็งแกร่ง และการโจมตีก้อนหนามยาวนี้เป็นเรื่องไร้ประโยชน์ การพยายามสองสามครั้งที่ล้มเหลวก็พิสูจน์ความจริงข้อนี้ให้แมวได้เห็น แต่บางครั้งเป้าหมายที่เลือกก็อาจโต้กลับได้ และจระเข้ตัวเล็กนี้ก็ประกาศทันทีว่าการยุ่งกับมันนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต แมวที่กำลังหิวโหยจะไม่ออกห่างจากคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว แต่กลับพยายามหาจุดอ่อน แม้ว่าจะทำได้ไม่ง่ายนัก เพราะสิ่งมีชีวิตเลือดเย็นนี้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูด้วยปากขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยฟันที่น่าสะพรึงกลัว นักล่าผู้นี้แทบจะไม่รู้จักความกลัวแม้แต่น้อย แต่ถึงแม้จะพยายามอย่างหนัก ฟันที่แหลมคมของมันก็ไม่ได้ยาว และแข็งแรงพอที่จะเจาะเกราะหนาของจระเข้ได้ ดังนั้นหลังจากการโจมตีอย่างดุเดือดหลายครั้ง นักล่าก็เข้าใจว่าการโจมตีต่อไปอาจจบลงไม่ดีนะ ยามเที่ยงในแอฟริกาที่ร้อนระอุอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับสัตว์ ดังนั้นแมวจึงใช้เวลาในช่วงที่อากาศร้อนจัดพักผ่อนในร่มเงา ซึ่งเป็นการประหยัดพลังงานและแรงกาย โดยรวมแล้วสัตว์เหล่านี้ปรับตัวเข้ากับชีวิตในทะเลทรายได้อย่างยอดเยี่ยม ขนของแมวป่าทะเลทรายบางและสั้นกว่าญาติทางเหนืออย่างเห็นได้ชัด และเสื้อคลุมแบบนี้ก็เพียงพอทั้งสำหรับป้องกันความร้อนในตอนกลางวัน และรักษาความอบอุ่นในคืนที่หนาวเย็น นักล่ายังสามารถอยู่โดยไม่ต้องดื่มน้ำเป็นเวลานาน ซึ่งจะได้รับน้ำเพียงพอจากเหยื่อที่พวกมันกิน ใกล้เคียงกับแมวป่าทะเลทราย ยังมีตัวแทนของแมวขนาดเล็กชนิดอื่นๆอาศัยอยู่ อย่างไรก็ตาม แมวป่าเหล่านี้มักมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด และไม่มีใครในตระกูลแมวที่ชอบการรุกล้ำอาณาเขตของมัน โชคดีที่ขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัดของแมวป่าทะเลทราย ช่วยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้อย่างประสบความสำเร็จ แต่สถานการณ์อาจเปลี่ยนไปเฉพาะในช่วงผสมพันธุ์ เนื่องจากแมวผู้หลายตัวสูญเสียความระมัดระวังที่เคยมี แมวคาราคันก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นราชาแห่งสัตว์ป่า เมื่อเห็นสัตว์ต่างถิ่น มันก็รีบถอยห่างจากผู้บุกรุกที่ไม่คุ้นเคยนั้น ในที่ลับตาคน ลูกแมว สองถึงหก ตัวถือกำเนิดขึ้น ทั้งมองไม่เห็นและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย แต่พวกมันเติบโตอย่างรวดเร็วภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของแม่ แน่นอนว่าในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นนี้ ไม่ใช่ลูกแมวทุกตัวที่จะมีชีวิตรอดจนถึงวัยเจริญพันธุ์ แต่ข้อได้เปรียบของพวกมัน เมื่ออายุได้สี่เดือน ลูกแมวก็สามารถพึ่งพาตนเองได้และล่าเหยื่อที่ว่องไวได้อย่างสำเร็จ แม้ว่าพวกมันจะยังคงอยู่กับแม่ต่อไปอีกระยะหนึ่ง แม่แมวจะนำเหยื่อที่ยังมีชีวิตมาให้ลูกที่โตแล้ว ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมสำหรับทักษะที่จะกลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตผู้ใหญ่ เป็นที่น่าสนใจว่าต่างจากพวกมัน ลูกแมวคาราคันต้องพึ่งพาแม่ไปจนถึงอายุ แปด เดือน หรือมากกว่านั้น แมวป่าทะเลทรายเหล่านี้เป็นบรรพบุรุษโดยตรงของแมวบ้านทั้งหมด เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน การเกษตรยุคแรกๆเริ่มก่อตัวขึ้นในตะวันออกกลาง และการสะสมเมล็ดพืชที่เกิดขึ้น เป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดหนูจำนวนมากมายมหาศาล ซึ่งหนูเหล่านี้ก็เป็นและยังคงเป็นอาหารหลักของแมวป่า มนุษย์พบว่าการอยู่ร่วมกับนักล่าตัวน้อยเหล่านี้ เป็นประโยชน์ร่วมกันทั้งสองฝ่าย และเริ่มให้อาหารพวกมัน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการทำให้แมวกลายเป็นสัตว์เลี้ยง เนื่องจากวิถีชีวิตที่เร้นลับ การสรุปเกี่ยวกับจำนวนประชากรของแมวป่าทะเลทรายจึงเป็นเรื่องยาก และแม้ว่าประชากรจะได้รับผลกระทบจากการพัฒนาการเกษตร แต่ด้วยพื้นที่อาศัยที่กว้างขวาง ความสามารถในการปรับตัวและความเชี่ยวชาญในการพรางตัว นักล่าที่ชำนาญเหล่านี้จึงไม่ได้อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ